สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขนส่งกายางครับ วันนี้ต้นทางอำเภอแกลงจังหวัดระยองไปอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นี่ก็เป็น 3904 จำนวน 1,300 ต้นนะครับ เป็นยาง2ฉัตร นะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะออกเดินทางละ
อืม
ครับ ตัวนี้ก็เนี่ยครับตามนี้เลย ต้นสวยมากวันนี้
ค่ะ
ยอดสวย
อันนี้
1,300 ต้น
อันนี้เราส่งเป็นประจำใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นขนส่งประจำของที่บ้านนี้ครับ
อ่า
ก็จะมีอยู่2คัน3คัน
ค่ะ
มี3คันครับ
ค่ะ
ก็เมื่อคืนนี้พ่อก็ไป ละ1คัน
อ่า
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตามไปอีก1คัน
ค่ะ
เป็น ขนส่งของทวีทรัพย์1985ครับผมถ้าสนใจ ติดต่อบริการขนส่งนะครับขนส่งขนย้ายนะครับเบอร์โทรศัพท์094 562 9395นะครับแล้วก็086 890 5570นะครับ มี 2เบอร์ครับสามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาค่าขนย้ายคิดตามระยะทางครับคิดตามจริงครับ
ค่ะ
ครับ นี่เลยเดี๋ยวก็จะเสร็จละเดี๋ยวก็จะได้ใกล้จะได้ออกเดินทางละ
เดี๋ยว
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเดินทางตอนนี้ไปถึงกี่โมงคะเนี่ย
ถ้าเอาตาม GPS เลยก็น่าจะประมาณก่อนเที่ยงคืนถึงครับแต่ว่าลูกค้าน่าจะให้ลงพรุ่งนี้ตอนเช้า
อ๋อ อืม
ครับผม ก็เดี๋ยวยังไงโทรประสานกับลูกค้าอีกทีนึง
ค่ะ อันนี้ไปคนเดียวใช่ไหมคะ
ไปคนเดียวครับไปกับตัวเล็ก
9
อ๋อ
ไปกับตัวเล็กตัวเล็กมีตัวเล็กไปด้วย
ไม่แทงที่ส่ง
จะได้ไม่เหงา
ประโยคไม่หาส่ง
แต่ปกติก็เดินทางคนเดียวตลอดครับ ไปคนเดียวตลอด
ไปทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับรับขนส่งทั่วประเทศครับไปได้ทั่วประเทศไปได้หมดครับมีประกัน
เราได้อยู่ใช่ไหม
1,500
สินค้า เพื่อความมั่นใจของลูกค้าทุกท่านครับผม
ค่ะ ค่ะ
ออกไปตรงเนี้ย
ยังเท่าไหร่ครับ
ต้นแถมหกหนุ่มมันครบแล้ว
อ๋อครบแล้วใช่ไหมโอเค
ครับครบแล้วครับ
พอดีเป๊ะ ตกใจหมดเลย
นี่ไม่ต้องรอบนี้ไม่ต้องกลัวกระบะ ทะลุเลยอะ เราอันนี้ไว้อย่างดี
ก็มันลืมเอาของแฟมาเดี๋ยวนี้
สองฉับนี่มันสวยจริงๆนะ
อันนี้เวลาไปส่ง
ครับผม
คนขับจะดูแลสินค้าให้ เลยใช่ไหมคะ
ก็คือจอดเช็คตลอดครับ
อ่า
เราจะจอดดูว่า บางทีแบบพวกผ้าสแลบหนึ่งเนี่ยมันเบา
อ่า
บางทีมันอาจจะแบบกระพือไปโดนต้นไปโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเชือกหาอะไรติดไปด้วยเพื่อว่าจะไปมัด แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเรา ในขั้นตอนของการจัดการตั้งแต่แรกก็คือเราก็คือจะมัดตึงทั้งหมดไปเลย ครับแต่ว่าเราก็จะไปจอดเช็คอยู่เรื่อยๆว่ามันมีอะไรเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าตามข้างๆมันทะลุทะลักออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ดูแลไปตลอดทางจนถึงลูกค้า
อ่า
ก็คือพอถึงลูกค้าก็คือลูกค้าลงของเสร็จเราก็นับตามจำนวนเสร็จ
อ่า
ปิดฝาท้ายได้มั้ย
ก็ คือจ
อ่า
บงานครับผม
คือต้องก่อนที่จะลงก็คือมั่นใจแล้วว่าลูกค้าโอเคแน่นอน
ใช่ครับผมก็คือเราก็คือคุยกับทาง เดี๋ยวพี่เอา
ได้
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึง อ่ะ อย่างเงี้ย
เดี๋ยวค่อยกองดีกว่านะ
ไม่ใช่ว่ามันเวลานั้นมันจะทับอันนี้ไง
ผมจะ
ไม่พี่ปิดก่อนปิดก่อน
ไม่ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนปิดเลย ยกแสลมขึ้น
ปิดก่อนเลย
เออ
โอเคแล้วก็เอาผ้าออกมาแค่นั้นนะพี่นั่นแหละ ก็คือพอเราถึงลูกค้าก็คือมีการเช็คก็คือลูกค้าเอาลงอย่างเงี้ยเราก็เช็ค จำนวนไปกับลูกค้า
อ๋อ
เช็คจำนวนไปกับลูกค้าตลอดก็คือจน
ยกแค่นี้นะนุ่นนะ
หรือว่ามีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะแจ้งกับทางต้นทางทั้งหมด
อืม
ครับเพื่อให้ เข้าใจตรงกัน
อ่า
กับทางฝ่ายทางต้นทางก็คือคนส่งแล้วก็ปลายทางก็คือผู้รับเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือเราได้แจ้งทำการประสานกันหมด
อ่า
ครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลามีปัญหาขึ้นมาแล้วเราต้องแบบ ให้รับรู้ทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็มีการนับจำนวนตอนขึ้นเช็คขึ้นเช็คลง ทั้งหมด
ค่ะขอบคุณค่ะ